โหลดหนังสือในแบบ e-book และสติ๊กเกอร์ไลน์ของเพจประวัติศาสตร์เกาหลี ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงพระสนมฮเยพินสกุลยางกันนะครับ พระนางเป็นสนมเอกในพระเจ้าเซจงอีกท่านหนึ่งนะครับที่มีบทบาทไม่น้อย พระนางมาจากสกุลยางแห่งจองจู ไม่ปรากฏนะครับว่าพระนางเอ่อเกิดในปีไหนนะครับ เป็นบุตรสาวของยางกยองและลีฮูหยิน ซึ่งเมื่อพระสนมฮเยพินเข้าถวายตัวบิดาของพระนางก็ได้เลื่อนตำแหน่งขุนนางไปด้วยนะครับผม แรกเข้าถวายตัวนั้นเนี่ยพระนางได้รับตำแหน่งพระสนมควีอิน สนมระดับหนึ่งขั้นรองนะครับ ต่อมาเมื่อพระนางมีพระโอรสถวายแด่พระเจ้าเซจง จึงได้รับการสถาปนาเป็นพระสนมเอก ได้รับพระราชทานนามว่าฮเยพิน โดยพระนางมีบุตรกับพระเจ้าเซจง กษัตริย์องค์ที่สี่แห่งโชซอนเนี่ยทั้งหมดสามพระองค์นะครับ ซึ่งเป็นพระโอรสทั้งหมดเลยนะครับผม ได้แก่องค์ชายฮันนัมหรือลีออ ประสูติเมื่อคศหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า องค์ที่สองก็คือองค์ชายชูจุน หรือลีฮยอน ประสูติเมื่อคศหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด และองค์สุดท้องก็คือองค์ชายยองพุง หรือลีจอน ประสูติเมื่อคศหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ต้องเรียกได้ว่าพระสนมฮเยพินนั้นแม้จะไม่ทราบปีเกิดของพระนางนะครับ แต่ก็คาดว่าพระนางเนี่ยน่าจะมีพระชนไล่เลี่ยกับองค์รัชทายาทลีฮยาง โอรสของพระเจ้าเซจง และพระราชินีโซฮอนนะครับ ซึ่งพระนางกับองค์รัชทายาทนั้น แม้จะมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงกันก็ตามนะครับผม แต่ยังไงก็มีพระชนห่างกันไม่มากประมาณนั้นนะครับผม เมื่อครั้งที่พระชายาสกุลคอนหรือพระชายาฮยอนด็อก พระชายาในองค์รัชทายาทได้ให้ประสูติพระโอรสในคศหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วพระชายาก็สิ้นพระชนไปนะครับ พระสนมยางฮเยพินเนี่ยก็ได้รับทำหน้าที่เป็นแม่นมให้กับองค์ชายน้อย ที่มีศักดิ์เป็นหลานเลี้ยงของพระนางนะครับผม ซึ่งต่อมาในคศหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด องค์ชายน้อยก็ได้รับการสถาปนาให้เป็นวังเซซน หรือพระนัดดารัชทายาทได้รับพระนามว่าองค์ชายซึงฮวีนะครับ แล้วหลังจากนั้นสองปีพระเจ้าเซจงก็สวรรคต รัชทายาทลีฮยางในฐานะวังเซจาก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อ เป็นพระเจ้ามูลจง กษัตริย์องค์ที่ห้า ส่วนองค์รัชทายาทซึงฮวีก็เปลี่ยนสถานะจากวังเซซนเป็นวังเซจา หรือจากองค์รัชทายาทที่เป็นพระนัดดาเนี่ยมาเป็นรัชทายาทที่เป็นพระโอรสนะครับ เป็นรัชทายาทลำดับที่หนึ่ง พระสนมฮเยพินถ้าตามธรรมเนียมพระนางต้องออกไปอยู่นอกวังใช่ไหมครับ เนื่องจากพระสวามีสวรรคตไปแล้ว แต่พระนางเนี่ยได้รับการอนุญาตให้อยู่ในวังต่อในฐานะพระนมขององค์รัชทายาทนั่นเอง และเนื่องจากฝ่ายในณขณะนั้นนะครับ ไม่มีพระราชินีหรือพระพันปีอยู่เลย ทำให้พระสนมฮเยพินเนี่ยมีอิทธิพลอยู่ในฝ่ายในอยู่ไม่น้อยนะครับ เหล่าพระสนมของรัชกาลก่อนๆต่างออกไปอยู่นอกวังกันทั้งหมด พระเจ้ามูลจงเองก็ไม่ได้แต่งตั้งสนมคนใดให้ขึ้นเป็นมเหสีเอก ทำให้พระสนมฮเยพินอยู่ในฐานะสนมของอดีตกษัตริย์ และกลายเป็นผู้ที่อาวุโสสูงสุดในด้านฐานะของฝ่ายในในตอนนั้นนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นพระนางก็เป็นแค่นางสนมไม่ใช่พระราชินี ดังนั้นจึงไม่มีสิทธิ์อย่างเป็นทางการในฝ่ายในนะครับผม พระเจ้ามูลจงครองราชย์ได้สองปีก็สวรรคต องค์รัชทายาทซึงฮีจึงได้ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นพระเจ้าทันจง กษัตริย์องค์ที่หกแห่งโชซอน มาถึงตรงนี้ พระสนมฮเยพินก็ถือได้ว่ามีอิทธิพลมากขึ้นนะครับ เพราะพระเจ้าทันจงนั้นทรงให้ความเคารพและความเกรงพระทัยต่อพระนางอยู่ไม่น้อย ด้วยความที่พระนางเนี่ยทรงอภิบาลพระเจ้าทันจงมาตั้งแต่อย่างทรงพระเยาว์ อีกทั้งพระองค์ก็ยังติดพระสนมฮเยพินเป็นอย่างมากนะครับในฐานะแม่นม แต่อิทธิพลของพระสนมเนี่ยก็ไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นนะครับ เพราะอำนาจจากภายนอกวังนั้นมีมากเกินกว่าอิทธิพลใดๆจะต้านทาน เหล่าองค์ชายที่เป็นพระอนุชาของรัชกาลก่อนต่างก็จ้องที่จะชิงอำนาจจากพระเจ้าทันจงที่มีศักดิ์เป็นหลานของตัวเองนะครับ เนื่องจากพระเจ้าทันจงนั้นยังทรงพระเยาว์ แถมเหล่าขุนนางที่สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ย ก็ต่างพยายามสร้างอำนาจให้กับตนเองแล้วก็ให้กับพระเจ้าทันจงด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ถูกคุกคามจากเหล่าองค์ชาย โดยเฉพาะองค์ชายซูยางและองค์ชายอันพยอง ซึ่งทั้งสองเนี่ยต่างเป็นพระโอรสในพระเจ้าเซจง และเป็นพระอนุชาในพระเจ้ามุนจงทั้งสิ้น ก็เรียกได้ว่าเป็นอาของพระเจ้าทันจงทั้งคู่นะครับ ทำให้ทั้งสองเนี่ยมีอำนาจที่แข็งแกร่งและพยายามชิงอำนาจ มาจากเหล่าขุนนางที่สำเร็จราชการแทนพระเจ้าทันจงอยู่นะครับ พระสนมฮเยพินในฐานะที่เป็นพระสนมของพระเจ้าเซจง จึงมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงขององค์ชายทั้งสองด้วย แต่ก็ใช่ว่าองค์ชายทั้งสองจะเกรงใจนะครับ เพราะยังไงเนี่ยก็เป็นเพียงพระสนมของพระบิดา แถมเหล่าพระชายาขององค์ชายต่างๆ แม้จะให้เกียรติพระสนมฮเยพิน ในฐานะสนมของอดีตกษัตริย์ และเป็นพระนมของกษัตริย์องค์ปัจจุบัน แต่พวกเธอก็ไม่ได้จำเป็นต้องให้ความเคารพอะไรมากมายขนาดนั้น พระสนมฮเยพินเองก็ทรงรู้ฐานะของตนเองดีนะครับ และพระนางก็รู้ด้วยนะครับว่าภัยจากเหล่าองค์ชายนั้น จะมาถึงตัวพระนางและพระเจ้าทันจงได้ในไม่ช้า พระนางจึงเลือกที่จะสนับสนุนขุนนางที่สำเร็จราชการแทน ให้ปกป้องพระเจ้าทันจงนะครับ เพื่อที่จะประวิงเวลาให้นานขึ้น ให้องค์กษัตริย์ได้เจริญเติบโตและก็ครองราชย์ได้อย่างมั่นคงนั่นเองครับ แต่ว่าเวลาก็ไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้นครับ มันหมดลงเพราะ องค์ชายซูยางเนี่ยได้บีบให้พระเจ้าทันจงนั้น ลงจากบัลลังก์ในที่สุดนะครับ โดยพระสนมฮเยพินก็ไม่สามารถต้านทานอะไรใด ๆ ได้ องค์ชายซูยางสามารถโค่นอำนาจของเหล่าขุนนางผู้สำเร็จราชการแทน รวมทั้งกำจัดอำนาจขององค์ชายอันพยอง น้องชายแท้ๆของตัวเองออกไปด้วยนะครับผมไม่ให้มาชิงอำนาจกันเอง และจากนั้นในคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ปีเดียวกันกับที่พระเจ้าทันจงโดนบีบให้ออกจากราชบัลลังก์นะครับ พระสนมฮเยพินก็สิ้นพระชนม์ในปีนั้นเลย คาดกันว่าพระนางอาจจะตรองพระทัยก็เป็นได้นะครับผม พระโอรสองค์ที่สองของพระนางคือองค์ชายซูจุนก็สิ้นพระชนม์ในปีนั้นด้วยเช่นกัน ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ชันษา พอปีต่อมาองค์ชายยองพุงโอรสองค์เล็กของพระนางก็สิ้นพระชนม์ตามไปอีกด้วย ซึ่งตอนนั้นองค์ชายองค์เล็กของพระนางเนี่ยก็มีพระชนมายุเพียง ยี่สิบสอง พรรษาเท่านั้น ส่วนโอรสองค์โตของพระนางก็คือองค์ชายฮันนัม สิ้นพระชนม์หลังสุดเลยนะครับผม โดยสิ้นพระชนม์ในอีกสี่ปีหลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระมารดา สาเหตุหนึ่งน่าจะมาจากการชิงอำนาจขององค์ชายซูยางนั่นเองนะครับ ทำให้พระนางและครอบครัวเนี่ยสิ้นพระชนม์ไปตามๆกัน พระสนมยางฮเยพินได้รับพระนามเต็มว่ามุนฮเยมินจองฮเยพิน ซึ่งคำว่ามินจองเนี่ยได้มาในสมัยพระเจ้าจองโจ กษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสอง แห่งโชซอนนะครับ เรียกได้ว่าได้มาจากหลังการสิ้นพระชนม์ไปแล้วเป็นร้อยๆปีเลยนะครับผม ซึ่งการเพิ่มพระนามเต็มให้กับพระสนมยางฮเยพินในสมัยพระเจ้าจองโจหรือลีซานเนี่ยก็เพื่อไม่ให้ชื่อพระยศนะครับไปซ้ำกับพระมารดาของพระองค์ก็คือพระนางฮเยพินสกุลฮงหรือพระนางฮเยกยองนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าพระนางชื่อฮเยพินเหมือนกันทั้งคู่นะครับผม ก็เอาเป็นว่าจบเรื่องราวของพระสนมยางฮเยพินคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ